สวัสดีครับถึงเวลาทำดีต้อง
สวัสดีครับ
present ออกมากับรายการ IT Presentation ผมหนุ่ยพงศ์สุเทนพฤกษ์ครับ
Presentation ผมพี่หลาม จิ๊กโก๋ไอทีครับ
เราสองคนรับหน้าที่จากศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษากระทรวงศึกษาธิการนะครับจากรายการนี้เลย
ครับ
รายการนี้พูดเรื่องการทำไฟล์นำเสนอบนหน้าจอด้วยคอมพิวเตอร์นะครับ เราพูดกันมาโอ้โหตอนนี้ตอนที่ 17 แล้วนะฮะ
เรียกว่าโค้งสุดท้ายแล้วฮะ
ต้องบอกว่ารายการนี้เนี่ยเป็นซีรีส์นะครับ ซีรีส์แรกใน 18 ตอนจบ
ครับ
มาถึงตอน 17 นี้น้ำตาผมกำลังจะไหลพรากติ๋งๆเลยทีเดียว
เหมือนตอนจะเรียนจบม.6 ยังไงอย่างนั้น
<laughs> ต้องบอกงี้ฮะว่า 17 ตอนที่แล้วเนี่ยเราก็พูดถึงการทำไฟล์ Presentation ด้วยซอฟต์แวร์ Microsoft PowerPoint
ครับ
2010 นะครับ ซึ่งซอฟต์แวร์นี้เรามีวิธีการแนะนำกันมาหมดแล้วล่ะ
ฮะ โอ้โห
ซื้อหาที่ไหนยังไงที่เป็นลิขสิทธิ์แท้และก็ราคาไม่แพงมากแต่ถ้าบางคนยังมีเงื่อนไขในเรื่องของตัวเงินก็คงจะยังซื้อไม่ได้
ครับ
ถูกไหมพี่หลาม
กับคนอีกประเภทหนึ่ง ประเภทแอนตี้สังคม
<laughs> ยังไง
<laughs> บอกว่าทำ power point มันก็เหมือนกันหมดทั้งโลก ทำออกมาก็หน้าตาคล้ายๆกัน รูปแบบ Presentation ก็คล้ายๆกัน
อยากเปลี่ยนบ้าง
อยากได้แบบแนวๆบ้างมีไหม
นี่นะครับ วันนี้ก็เลยขอนำเสนออะไรที่มันนอกเหนือจาก Microsoft PowerPoint 2010 ด้วยนะฮะอยู่นอกตัวชุด
ครับ
Office 2010 เลยล่ะ
ใช่
เป็นซอฟต์แวร์ที่ใช้ได้บนเว็บ เรียกว่า web app แล้วก็โหลดมาใช้ได้ด้วย
ทุกวันนี้ ใช่ครับ ทุกวันนี้บนเว็บยุคใหม่เนี่ยเขาก็จะมีบริการต่างๆนะมัน
นะฮะ
web app ก็จะเป็นบริการที่จะทำให้คุณทำอะไรบนหน้าเว็บได้โดยที่ไม่ต้องติดตั้งโปรแกรมลงมาบนเครื่องคุณ
แถมที่สำคัญนะครับใช้ฟรีครับนี่นะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วกันนะฮะอีกหลายทางเลือกวันนี้เรานำเสนอหลายตัวเลย
ใช่
อีกหลายทางเลือกที่จะช่วยทำไฟล์นำเสนอ
ครับ
หรือว่า Presentation สไลด์โชว์เนี่ยได้ยังเป็นอย่างดีเลย
ครับ นี่นะฮะ ครับผม ถ้าสมมติ บอกว่าอยากจะทำ Presentation โดยที่ไม่ต้องใช้ PowerPoint
ครับ
แล้วก็ทำบนเว็บด้วยเอาแบบบริการฟรีนะมีที่ไหนบ้างเริ่มที่แรกเลยแนะนำให้นะครับ
ไปกันเลยครับ
ที่แรกคือ tripwow.tripadvisor.com ครับ
โอ้โหทำไมมันต้องซับซ้อนขนาดนี้ URL
ชื่อเว็บจะยาวนิดหนึ่งเพราะว่าเป็นเว็บลูกของ TripAdvisor อีกทีหนึ่งนะฮะ
ขอซูมไปดูเลย
นะฮะ
นี่ฮะ
คือทริปนี้น่าจะเป็นเว็บเกี่ยวกับ
นี่
เว็บท่องเที่ยว
ครับผม
นะมีเรื่องของคำว่าทริป
พี่หลามรู้สึกด้านล่างมีอยู่มันเขียนอยู่บนกราฟิกตรงกลางจอเลยลองเลื่อนดูลองเลื่อนดูนี่เห็นไหมฮะนี่
ฮะ ตรงไหนครับ
Trip Wow นี่เห็นไหมฮะนี่
นะ tripwow.tripadvisor นะครับ
นะฮะ .com นะครับ
นะ ก็จะเป็น เว็บที่ให้บริการทำ slideshow ประเภทแบบว่าใส่รูปภาพซะส่วนใหญ่เป็น pic slideshow
ฮะ
picture slideshow
นึกว่าอูดอูดหมูไม่เกี่ยว
ไม่ใช่
ส่วนใหญ่แล้วในอินเทอร์เน็ตนะครับบางคนก็บอกว่า insert pic insert pic นะครับอย่าเข้าใจว่าเกี่ยวกับหมูนะฮะไม่ใช่นะฮะ
ฮะ ครับ
มันย่อจาก picture นั่นเอง
ฮะ
picture นี่ก็คือภาพที่เราจะสามารถเอามาสร้างสรรค์ความสวยงามได้นะครับอ่ะ
ฮะ Picture Slideshow ก็เป็นรูปแบบหนึ่งของ Presentation
ครับ
ซึ่งถ้าหากคุณอยากจะทำ Presentation ที่มีรูปเยอะๆ แล้วต้องการเอฟเฟกต์ของรูป หรือว่าลูกเล่นตื่นตาตื่นใจหน่อย
อืม ครับ
นะฮะ ก็มาที่เว็บนี้ TripWow นะฮะนี่ผมเปิดวิดีโอ
อืม
demo ให้ดูนะครับว่าสิ่งที่ TripWow สามารถทำได้คืออย่างนี้นี่นะฮะ
ขนาดนี้เลยเหรอฮะ
นี่ดูเอฟเฟกต์ของเขานะครับ เป็นไงครับ
สวยมาก
ใส่รูปเข้าไปมีบริการเชื่อม ระหว่างภาพข้อมูลในภาพกับ map ให้ดูด้วย
โอ้โห
นี
ทำได้อย่างนี้เลยเหรอฮะ
่ ฮะอย่างนี้เลย
สวยมากนะฮะเนี่ย
นะฮะ ใส่รูปของเราเข้าไปนะฮะ จะมี template ให้เสร็จเรียบร้อยอย่างนี้ครับ ใส่ภาพของเราเข้ามาที่นี่ใช่ไหมฮะ
อือหือ
แล้วมันก็จะหมุน rotate อย่างนี้ให้นะครับ
อืม
เห็นไหมฮะ
สวยมาก ที่ก็ตั้งชื่อว่า
นี่
Trip Wow นี่ก็คือเขาเน้นเรื่องภาพถ่ายตอนไปเที่ยวครับ
ใช่ครับ
ทริปเนี่ยก็คือการออกเดินทางใช่ไหมฮะแต่ละคนนี่เราเห็นฝรั่ง
ครับ
สะพายกล้องแบกเป้เดินเข้ามาในเมืองไทยนี่ส่วนใหญ่มาเก็บภาพบรรยากาศในประเทศต่างๆที่ตัวเองยังไม่เคยเดินทางมา
นี่
แล้วเขาก็จะไปแชร์กันไว้บนอินเทอร์เน็ตแบบนี้แหละ
ครับผมแล้วลูกเล่นของเขาก็คือเขาเชื่อมโยงบนแผนที่ให้ด้วย
นี่
เพราะว่าเวลาคนเล่าเรื่องราวการเดินทางของเขาเนี่ย
อืม
มันต้องมีจุดเชื่อมต่อว่าจากที่หนึ่งมาอีกที่หนึ่ง
อือหือ
เป็น route เป็นเส้นทางเลย
ขนาดนั้นเลย
นะฮะคุณใส่เส้นทางพร้อมกับรูปภาพของคุณเล่าเรื่องทริปการเดินทางของคุณลงไปได้
นี่ไอ้คำว่า
นะฮะ
your photo here ก็หมายถึงว่าเอาภาพเราเนี่ยใส่เข้าไปนั่นแหละ
นะฮะนี่เห็นไหมฮะเดินทางข้ามทวีปมาเลยนี่จากนู่นมาเลยนะฮะจาก
เนี่ย โอ้โห อเมริกาใต้
อเมริกาใต้ข้ามมาออสเตรเลีย
ไกลมากนะฮะ
ไกลมากโอ้
อืม
นี่ far away to Australia นะฮะ
อืม
ข้ามมาเลยไม่แวะมาเที่ยวเมืองไทยบ้าง นะฮะการท่องเที่ยวไทยยิ่งสนับสนุนการท่องเที่ยวอยู่นะฮะ
อืม ฮะ
นะฮะ
งั้นเราเลิกใช้ซอฟต์แวร์ตัวนี้เลยดีไหมครับ
ทำไมฮะ
ก็มันไม่มาเมืองไทยซะดี
อ๋อไม่แวะใช่ไหมอ๋อนี่ข้ามไปญี่ปุ่นเลยเห็นไหมฮะนี่ดูนะฮะ
โอ้โหนี่เลยไทยไปได้
โอ้นะฮะ Exotic Japan นี่
นี่ ฮะ
แต่เที่ยวญี่ปุ่นนะฮะไม่สนุกเท่าทริปตะลุยกับหนุ่ยพงศ์สุขครับ
โอ้โห จะขายของอะไรในรายการนี้แหละครับเขาเป็นโทรทัศน์เพื่อการศึกษา
นะฮะ ไม่แน่ตอนที่กำลังออกอากาศอยู่ตอนนี้อาจจะมีทริปตะลุยกับหนุ่ยพงศ์สุขก็ได้
โอ้โหนี่เป็น
นะฮะอาจจะเปิดทริปทัวร์เข้ามาหลายท่านอาจจะสนใจนะฮะ
อย่างนั้น
ก็ให้ดูตัวอย่างระหว่างที่
ไปดูต่อครับผม
เราโม้ไปเนี่ยคือเราให้ดูตัวอย่างว่าเนี่ย
นี่
สนใจแบบนี้ไปทำได้ที่ tripwow.tripadvisor.com
ตามหน้าจอนี้เลยนะฮะ ประมาณนี้นะไปนอกจากตัวนี้มีตัวไหนอีกฮะ
นะฮะ มีตัวที่2ครับ
ครับ
ตัวที่2นี่ เขาเรียกว่า online Presentation เลย
นะ
นะ online Presentation นี่
โปรแกรมการนำเสนอแบบ online นะ
ฮะ
online ก็คืออยู่บนอินเทอร์เน็ตโดยแท้จริงเลย 100%
ครับผม เว็บนี้ค่อนข้างดังครับชื่อว่า sliderocket.com ฮะ ยังไงครับ
ก็เป็นยังไงล่ะครับ
นี่ครับจะให้ดูครับนี่หน้าตาเว็บ Slide Rocket นะครับ
อ่ะ
ดู URL กันชัดๆสักนิดหนึ่งจะได้สะกดแล้วก็เข้าไปได้ถูกนะฮะ
ฮะซูมเลยนี่
นี่ sliderocket.com
sliderocket.com ครับผม
นะฮะลงมาดูว่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูหน้าตัวอย่างของเครื่องมือนะฮะหน้าทัวร์นะฮะ
ฮะ
หน้าทัวร์ของเว็บนี้นะครับนี่นะครับนี่ไปให้ดู
นี่ กด play ฟึบนี่เป็นไงฮะ
ฟ้าบดูนี่ ครับเดี๋ยวเขาจะสาธิตให้ดูว่า เหมือนพาทัวร์ demo ทัวร์ให้ดูว่า Slide Rocket เนี่ยทำงานได้อย่างไร
โอ้โห
นะฮะ
นี่น้องสายกด play สักรอบดีไหมฮะ
play แล้วครับ
มันค้างไปแล้วครับ
มันอึ้งกิมกีอยู่ครับ
ครับผม
เนื่องจากเน็ตนะนี่มาแล้วค่อยๆมาค่อยๆมา
มาแล้วมาแล้ว นี่
นี่ครับ
มันทำยังไงฮะ
ฮะก็เขาจะบอกว่าฟีเจอร์ของ Slide Rocket เนี่ยทำอะไรได้บ้างนะฮะ ไม่ต้องกดซ้ำนะฮะ
แล้วฮะ
อย่าพยายามกดซ้ำนะครับก่อนเดี๋ยวมันจะไปกันใหญ่ครับ
ผม กลัวเดี๋ยวไม่เข้าใจฮะผมเลยต้องคลึงมันไว้ก่อน
ฮะ คลึงไปทำไมครับเขามีเมาส์ชี้อยู่ในนั้นอยู่แล้วครับ
<laughs> ครับผม
<laughs> นี่ครับ จะให้เห็นว่าฟีเจอร์แต่ละอันใน Slide Rocket เนี่ยค่อนข้างมีความคล้ายคลึงกับ PowerPoint เลยทีเดียว นี่นะฮะแต่ว่าจะเน้นในเรื่องของการใส่มีเดียใส่ไฟล์เสียงใส่วิดีโอนะฮะ
โอ
รวมไปถึงใส่ข้อมูลทางพวก
เป็น
online อย่าง Twitter Facebook เข้าไปด้วยจะใส่เมาส์ให้ลายตาทำไมครับ
ก็ดูสิครับพอหยุดปุ๊บมันหยุดนะครับพอภาพมันหยุดเห็นไหมผมสายปุ๊บมันมาเห็นไหม
ฮะ ใส่แล้วมันเดินเหรอครับ
พอมันหยุดถูกต้องครับ
เฮ้ยทำไมเป็นอย่างนั้น
คุณไม่เคยเข้าใจความปรารถนาดีของผมเลยตีค่าความปรารถนาผมไม่ต้องการให้เขาต้องเทครายการใหม่เข้าใจไหมครับคุณเข้าใจหน่อย
งง เออจริงจริงเออจริงเฮ้ยผมเข้าใจผิดอ่ะผมขอโทษ
เห็นไหมฮะ นี่ มันต้องสายเมาส์ตลอดมันถึงจะวิ่งพอหยุดปุ๊บมันหยุดเห็นไหมล่ะเนี่ย
เออเฮ้ยเฮ้ยคุณถูกว่ะคุณหนุ่ยคุณถูกจริงด้ว่ย
โธ
เออ
แม
เฮ้ย่มันเป็นเงื่อนไขของ Slide Rocket หรือเปล่า
ครับผม
ที่ต้องการให้เราคลึงเว็บเขาอยู่ตลอดเวลา
ครับผม
เออ
นี่ผมคลึงจนผมกำลังจะเคลิ้มแล้วเนี่ย
ฮะ แล้วฮะเริ่มเคลิ้มแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ
โอ้เนี่ยก็ได้เห็นนะฮะว่าฟีเจอร์ของเว็บเขาเนี่ยน่าสนใจมาก
อืม
ทำให้ Slide Rocket เนี่ยได้รับความนิยมสูงมากในบรรดา
อืม
online Presentation ทั้งหลายที่มีอยู่บนโลกใบนี้
อืม เป็นยังไงกันเลยนี่
ฮะยังคลึงไม่หยุดอยู่นะฮะยังไม่จบยังไม่จบใกล้จบแล้วคลึงต่ออีกหน่อยนึง
ครับผม
<laughs> น้องๆบอกว่าเออดีนะเว็บนี้
ต้อง
เข้าไปด้วยคลึงไปด้วย
นี
นะฮะ sliderocket.com
่ จ้านะฮะลองเข้าไปดูนะฮะ
นี่ นะฮะ
ตัวต่อไป
ครับผม
ไม่รู้ต้องคลึงหรือเปล่า
ฮะยังครับไม่ต้องคลึงครับตัวต่อไปนะชื่อว่าเว็บ prezi.com
ฮะ
อันนี้ผมเข้าตัวหน้า เว็บเขาเกินไว้เดี๋ยวผม Copy หน้า Home ให้ดูนะฮะ ไม่อยากกด back เพราะว่ากดตัวโหลดตัวนี้ไว้ให้แล้ว นะฮะ
เดี๋ยวไปดูที่หน้าต่อไป
ไม่อยาก back นะฮะเดี๋ยวเข้าตัวนี้ให้ดู
ได้ครับ
prezi.com
มาเลย
prezi.com ก็เป็นบริการ online
ครับ
Presentation ชนิดหนึ่ง
ครับ
นะฮะที่มีลูกเล่นในลักษณะของ ลูกเล่นในการเปลี่ยนหน้าสไลด์
อืม
เขาสร้าง template ไว้ให้คือเราทำสไลด์ของเรานิ่งๆ
ฮะ
จากเครื่องของเราที่ไหนก็ได้
ครับ
พิมพ์ข้อความใส่กระดาษพื้นขาวๆเอาไว้
อืม
ใส่รูปแปะรูปอะไรไว้ทำนิ่งๆ ไม่ต้องใส่เอฟเฟกต์
ครับ
และโยนเข้ามาที่ prezi.com
โอ้โห
นะฮะอัปโหลดขึ้นมาที่ prezi.com เสร็จแล้ว prezi.com เขาจะใส่เอฟเฟกต์ให้กับสิ่งที่เรามีอยู่
อย่างนั้นเลย
ทำให้มันเป็น Presentation ที่มันดูดีขึ้นมาได้
นี่ดูลายเส้นของเขาก็เป็นลายเส้นเหมือนแนว
การ์ตูนหน่อย
การ์ตูนศิลปะที่เรียกว่าลดทอนความสำคัญของลายเส้นลงอ่ะ
ไม่ฮะอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างเฉยๆเป็นแค่ไกด์เฉย
อันนี้ คือเนี่ยดูเห็นไหมฮะเขาก็เขียนมาประมาณนี้แต่เราทำได้เจ๋งมาก
นะฮะลองดูนะครับลองดูตัวอย่างนี่
ลองดู มีแคมเปญโปรโมชั่นชิง iPad อยู่ด้วยนะฮะลองดู
ครับผม ลองดูนะครับนี่ฟอบ เห็นไหมฮะเขาก็จะสร้างที่เห็น background ด้านหลังกับ frame ทั้งหมดกับลูกเล่นการหมุนของภาพลงมาเนี่ย
อืม
อันนี้คือหนึ่งในชุด template ของ prezi.com
อืม อืม
นะฮะเขาก็จะใส่เข้าไปให้เราว่าพอเราใส่สไลด์เข้ามาทั้งหมดแล้วเนี่ย
เนี่ย อืม
เวลาสไลด์มันเลื่อนมันก็จะดูอย่างนี้
อ๋อมันก็จะดูอลังการนี่
นี่เห็นไหมฮะ ฟ้าบนี่เห็นไหมฮะ
เล่าเรื่องไงฉันโตที่นี่ฉันเรียนที่นี่
ครับผมนี่มีลำดับด้วยนะเป็นกราฟิก
แล้วก็ฉันก็
ไปเล่นน้ำที่นี่
อะไรอย่างนั้น
<laughs> จากนั้น ฉันก็ มาตกต้นไม้ที่นี่
<laughs> ไม่ใช่
<laughs> นะฮะ
เขาบอกอะไรเนี่ย
เล่าเป็นเรื่อง story เลยทีเดียวนะ
ไปเข้ามหาวิทยาลัยที่อีกที่หนึ่ง
Santa Clara University นี่นะนี่
อ่า อ่านี่ อ่า ก็ดีนะก็เก๋ดี
ก็เป็นหลักการหนึ่งที่จะทำให้เรามีรูปภาพหรือว่า Presentation อยู่แล้วหรือสไลด์อยู่แล้วเนี่ย
ครับ
เราไม่ต้องไปตกแต่งมันเอง เรามาที่ prezi.com แล้วใช้ template ของเขาให้มันปรับแต่งให้มันดูดีมีความสมบูรณ์ขึ้นมาได้
อ๋อ
อันนี้ก็เป็นหนทางหนึ่งที่ช่วยให้ง่ายขึ้น
ผมว่าวิธีเหล่านี้นี่ง่ายกว่า Microsoft PowerPoint 2010 แน่นอน
แน่นอนเพราะว่าพออยู่บนเว็บครับ
อืม
เครื่องไม้เครื่องมือมันซับซ้อนมากไม่ได้
อ
นะฮะจะให้มันทำอะไรละเอียดละเอียดไม่ได้เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมักจะเป็นแบบสำเร็จรูปอยู่เสมอ
ืม แต่ก็ยังมีความจำเป็นต้องใช้ Microsoft PowerPoint 2010 อยู่ดี
ใช่
เพราะว่าเราใช้บริการแต่ละเว็บเนี่ยสังเกตดูว่ามันเป็น template คือมันเป็นสิ่งที่เขาสร้างสรรค์ไว้แล้วรังสรรค์ไว้ว่าจาก1ไป2ไป3ไป4ไป5ตามสไตล์ของเขา
ครับ
แต่เราถ้าเราอยากทำอะไรที่มันเป็นของเราจริงๆ
Unique
ก็ต้องจำเป็นที่ต้องทำบน Microsoft PowerPoint 2010 อยู่ดีนะฮะ
ไม่จำเป็นครับ
ทำไมล่ะ
แน
ตัวต่อไปเหรอ่ฮะ
ตัวต่อไปครับ
เป็นยังไงเป็นยังไง
ตัวต่อไปจะบอกว่าถ้าถึงตาอับจริงๆนะฮะแล้วอยากทำ PowerPoint หรือว่าทำ Presentation ที่เป็นตัวของตัวเองมากๆเรายังมี
อืม
Open Source อีกตัวหนึ่งครับ
เหรอฮะ
ที่อยู่ควบคู่กับอีเมลของ Google มาตลอดครับ
ไปลองดูกัน
นั่นคือ Google Doc นั่นเอง
นี่นะครับผมพูดถึง Google Docs บ่อยเหมือนกันในรายการนี้แหละนะฮะเพราะว่ามันก็คือยุคสมัย
ครับ เป็นไงครับ
นี้เลยแหละของการใช้งานโปรแกรม Office
ฮะ
คุณไม่จำเป็นจะต้องติดตั้งโปรแกรมไม่ต้องซื้อซอฟต์แวร์ต่างๆ Google นี่ก็เป็นเจ้าแห่งของฟรีและดี
อืม
ซึ่งบริษัท Google Inc. เนี่ยก็พัฒนาตัว Search Engine ใช่ไหม
ครับ
ก็คือ เว็บไซต์สำหรับการค้นหา
ฮะ
google.com เนี่ยทุกคนรู้จักอยู่แล้วล่ะนะครับเขาก็ทำ Google Doc ออกมาด้วย Google Doc นี้เปิด Gmail นะ Gmail คือบริการอีเมลฟรีของ
ครับ
Google นะครับ แล้วคุณก็สามารถที่จะเพิ่มบริการ
ใช่
Google Doc เข้ามาได้นะครับมาอยู่ในแท็บเขียนว่า
ฮะ
Document
นี่แถบนี้ครับข้างบนนี้นะครับเดี๋ยวซูมให้ดูครับฟึบนี่
นะครับ แล้วก็ใช้ได้เลยนี่นะ เวลาเปิดอีเมลขึ้นมา Gmail นะ
มันจะอยู่ฝั่งนี้ Gmail ฮะ
มันอยู่นี้อันแรกแล้วก็มี Calendar Calendar นี่ก็คือปฏิทินงานของเรา
ฮะ ฮะ
นะฮะ Photo ข้างหลังก็เก็บภาพได้ Reader นะครับก็เอาไว้อ่านข่าวต่างๆนะฮะ
ครับ ฮะ
ส่วน Document นี่แหละคือ Google Docs นะครับอ่ะไปดูกันเป็นไงครับ
นี่ ครับผมมาครับก็ เวลาเรามาถึงที่หน้าของ Google Docs เนี่ยเราก็จะสามารถสร้างงานเอกสารขึ้นมาโดยกดปุ่มที่
ครับ
Create New นะฮะ
ฮะ
Create New เนี่ยจะมีให้เลือกหลายชนิดด้วยกันครับ
อืม
คุณจะสร้างอะไรล่ะ Document
อืม
Presentation Spreadsheet แบบ Form หรือว่า Drawing หรือว่า Folder
เออ วาดภาพ
นะฮะก็สมมุติว่าอยากจะทำ Presentation เพราะเรากำลังพูดถึง Presentation อยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่
ก็กดเลยครับ
นี่
ฟึบนี่นะฮะเขาก็จะพาไปหน้า
รอโหลด รอโหลดนิดหนึ่ง
นะฮะ
ไป
โหลดดึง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 มาแล้วครับ
นี่มาละฟราบนี่
นี่นะฮะ หน้าตาของ
ขึ้นเลย
Presentation โปรแกรมดูแล้วลักษณะเนี่ยจะคล้ายๆกับ PowerPoint Web App คล้ายๆกันไหมฮะ
ที่ Microsoft ก็ทำออกมาแข่งเหมือนกันให้ฟรีเหมือนกัน
ใช่
คือเมนูข้อมูลอะไรนะเครื่องมือมันจะไม่เยอะเท่าไหร่
ฮะ
มันจะน้อยๆหน่อย
ต้องบอกก่อนว่า Google Doc เนี่ยมีมาก่อน Microsoft Office 2010 นะฮะให้บริการเว็บ
อืม ฮะ
ทำ Presentation online ก่อน PowerPoint 2010 นะฮะ
อืม
PowerPoint ออกMicrosoft ออก Microsoft Office 2010 ทีหลัง
ฮะ
แล้วก็เห็นว่าฟีเจอร์นี้บน Google Doc เนี่ยคนใช้เยอะ
อ่า
คนทำ Presentation online ผ่าน Google Docs เยอะมาก
เขาก็เลยทำบ้าง
ก็เลยขอแชร์ตลาดตรงนี้โดยการทำบ้าง แล้วก็จะทุกวันนี้เราก็มี 2 ตัวเลือก
ซึ่งอันนี้ดีกว่าเยอะ
ให้ใช้ฟรีก็คือ PowerPoint บนแบบเว็บแอป
ครับ
บนเว็บนะฮะ
เข้าไปที่ office.microsoft.com/webapp มานะฮะใช้งานได้
เว็บแอปนะฮะเข้าไปได้ แต่อันนั้นเนี่ยต้องเชื่อมต่อกับ ข้อมูลบัญชีผู้ใช้ Hotmail
แต่ถ้าเป็นของ Google ก็ต้องเชื่อมโยงด้วยบัญชีผู้ใช้ Gmail ครับ
นะทีนี้
ก็ต้องเชื่อมโยงเหมือนกัน
ขึ้นอยู่กับว่าคุณมีอีเมลฝั่งไหนไง
อืม
คุณก็ไม่แทนที่คุณจะไปเลือกว่าคุณอยากจะทำ Presentation กับเว็บไหน
อืม
ไม่ต้องดูว่าคุณอีเมลใช้อีเมลของยี่ห้อไหนอยู่
เป็นอย่างนั้นกันไปอ้าวทดลองกันดูหน่อยฮะเป็นยังไงฮะ
นะฮะ อยากลองเลยครับ
ครับ
ครับผม ลองอะไรดีครับใส่ข้อความเข้าไปได้ไหมครับ
โอ้โหก็เหมือนตอนแรกๆเราเลยก็พิมพ์เข้าไป
<laughs> เริ่มบทที่1กันเลยทีเดียวนะฮะเครื่องมือจะน้อยนิดนึงนะฮะจะสามารถตกแต่งอะไรได้น้อยนิดนึงนะ
ขนาดนั้น ฮะ แต่จะบอกท่านผู้ชมว่าในระหว่างที่เราพิมพ์ลงไปคุณไม่ต้องกด
ครับ
save เลยครับ
ฮะ
เพราะว่ามันจะ save โดย automatic ของมันเนื่องจากมันเป็น
ถูกต้อง
Cloud Computing
นี
ระบบคอมพิวเตอร์เหนือเมฆ
่ ฮะ
พิมพ์ลงไปเนี่ยพิมพ์จากเครื่องเราเนี่ยมันจะ save ไว้บนอินเทอร์เน็ต
ครับผม
อยู่บนเซิร์ฟเวอร์นะครับ
ฮะ
ฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะฮะ
ครับผมนี่
แล้วก็สามารถที่จะแชร์ส่งต่อไปยังคนที่ร่วมงานกับเราได้
ฮะ
นี่นะครับประมาณนี้กันไป
นี่นะฮะเซฟให้เลยนะครับ
นะอันนี้ยังไม่ได้ดูหน้าตายังโง่ๆอยู่เพราะยังไม่ได้ออกแบบอะไรมากมาย
นะฮะยังไม่ได้อะไรเลยนะครับ
แต่สุดท้ายแล้วพี่หลามเมื่อกี้นี้คุณปรามาสบอกว่า
ฮะ
ผมพูดว่า Microsoft PowerPoint 2010 เนี่ยมันก็ยังจำเป็นอยู่ดีเพราะว่ามันเป็นโปรแกรมที่ทำความสามารถได้หลากหลายอลังการงานสร้างและเลือกเป็นแบบ unique ของเราเลย
ฮะ
ของ Google Doc นี่มันสู้ได้เหรอครับ
สู้ได้ครับ
ดีพอๆกันเลยเหรอครับ
ฮะถ้าทำบน web app กับ web app นะครับ
อ๋อ
อย่าเอา Google Doc ไปเปรียบเทียบกับบน PC นะฮะบนโปรแกรมบนตัวโปรแกรม
โปรแกรม
PC นะฮะ
งั้นสุดท้ายแอป
มันถือว่าไม่แฟร์นะฮะถ้าอย่างนั้น
พลิเคชัน Microsoft PowerPoint 2010 ก็ยังจำเป็นอยู่ดี ถ้าต้องการจะทำให้มันสมบูรณ์แบบจริงๆ
ใช่ ใช่ฮะนี่เวลาสั่ง run สไลด์ก็จะเป็นอย่างนี้
อ๋อฟอนต์มันปรับให้ด้วยสวยงามเลย
นะฮะ ฮะเป็นอย่างนี้เลยครับฮะนะฮะนี่ครับ
ก็ดูดีนะฮะ
นี่ครับผม นะ เรียบร้อยครับ
ครับผม
พอเสร็จแล้วเนี่ยเรากลับมาที่หน้า Document ของเราเนี่ยเขาก็จะเซฟให้อัตโนมัติเลย นะฮะ
เป็นอย่างนั้นกันไป
ครับผม ครับ
มีอย่างอื่นอีกไหม
หมดแล้วครับ
หมดแล้วเรียบร้อย
ครับผม
เดี๋ยวขออนุญาตแจกนี่เลยดีกว่า
ฮะ
จัดการตกแต่งแบ่งปันภาพถ่ายดิจิตอลนี่นะครับ
โอ้
Provision จัดพิมพ์นะครับ ETV จัดให้นะครับนี่นะครับส่งอีเมลกันมานะครับ
ฮะ
itpresent@hotmail.com จะแจกเล่ม้นี้ให้หนาเหมือนกันพอสมควร
โอ ฮะ อันนี้เขาสอนตั้งแต่ต้นเลยนะฮะ
ฮะ
คือพูดกันตั้งแต่เรื่องของการจัดการภาพถ่ายตั้งแต่ถ่ายภาพถ่ายยังไง โอ้สอนถ่ายภาพเลยนะฮะ
โอ้โห
สอนถ่ายภาพเสร็จแล้วถ่ายเสร็จแล้วภาพอยู่ในเครื่องหรืออยู่ในกล้องดิจิทัล
ครับ ครับ
จะเอาเข้าสู่คอมพิวเตอร์อย่างไร
แหม
สอนต่อจากนั้น
ละเอียดมาก
เสร็จแล้วเอามาตกแต่งบนคอมพิวเตอร์อีกทีหนึ่งใส่เอฟเฟกต์ปรับแสงสว่าง
ไปจ บตรงไหน
ไปจบตรงที่ว่าพอตกแต่งเสร็จแล้วคุณสามารถแบ่งปันภาพสวยๆที่คุณได้มาให้กับเพื่อนๆได้ด้วย
โอ้โห ลืมสอนไป2ส่วนพี่หลาม
อะไรครับ
ส่วนแรกก็คือซื้อกล้องยังไงและส่วนสุดท้ายก็คือใช้เสร็จแล้วจะปล่อยขายต่อยังไงอันนี้ไม่ได้บอก
เหรอฮะทำไมไม่สอนเรื่องจะทำไงถึงจะมีเงินไปซื้อกล้องด้วยครับ
ฮะ <laughs> ขนาดนั้นเลยทีเดียว
ทำกันถึงเพียงนี้นี่ผมว่าต้องย้อนกันไปยันเราเกิดเลยครับ
ครับผม
<laughs> นะฮะ
เกิดมาถ่ายรูปได้ยังไง
เกิดมาได้ยังไงแล้วจะเห็นกล้องได้ยังไงนะ
ครับผม
ฮะ
ตอบคำถามดังต่อไปนี้ทางอีเมลครับ
โอ้ ฮะอยากทราบว่าทุกวันนี้ มีกล้องรุ่นใหม่
ครับ
ที่เป็นกล้องขนาดเล็กสามารถเปลี่ยนเลนส์ได้
ครับ
อยากรู้ว่ากล้องชนิดใหม่นี้มีชื่อว่าอะไร
เป็นกล้อง
เรี ยกชื่อชนิดของกล้องนี้ว่าอะไร
ไม่ได้เป็นกล้องใหญ่ๆโตๆเหมือนดิจิตอล DSLR
เป็นกล้อง compact อย่างนี้แหละ
เป็นกล้อง compact ที่เหมือนกับถ่ายกันดาดดื่นทั่วไปอ่ะแต่เปลี่ยนเลนส์ได้ครับนี่อยากให้ดูตัวอย่างจังเลย
ครับผม อยากรู้จริงๆว่าทำไมเขาถึงทำให้กล้องตัวเล็กมันเปลี่ยนเลนส์ได้ในเมื่อสมัยก่อนมันเปลี่ยนไม่ได้
ใช่ เอาอย่างนี้ผมให้ดูตัวอย่างดีไหม
อยากจะลุกไปเอามาใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวผมจะเสกเดี๋ยวพี่หลามแข่งไว้ก่อน5 4 3จับภาพกว้างเลยปิ๊ง
ฮะ ครับผม ฮะ
นี่เลยมาแล้วโอ้โห
โอ้โห ฮะ
นี่แหละกล้องแบบนี้แหละ
ฮะ
นี่มันเปลี่ยนเลนส์ได้ยังไงมันเป็นเหมือนกล้องตัว body เหมือนกล้องดิจิตอลทั่วไปใช่ไหมฮะ
ฮะ
นี่ลองซูมเข้ามาดูนิดหนึ่งนี่ฮะเหมือนกล้องดิจิตอลทั่วไป
ครับ
แต่พอเรากดเอาเลนส์ออกฟับ
หมุนฟึบ
นี่เฮ้ยกล้องหักขนาดนั้น
เปลี่ยนเลนส์ได้ ไม่หักครับไม่หักครับเปลี่ยนเลนส์ได้แล้วดูด้านข้างนะเห็นไหมฮะ
นี่ครับ ฮะ
คือสมัยก่อนเนี่ยกล้อง compact แบบนี้เปลี่ยนเลนส์ไม่ได้
ครับ
แล้วทุกวันนี้เปลี่ยนเลนส์ได้แล้วยังมีความบางอยู่มีความเป็นลักษณะของกล้อง compact อยู่
อืม
นะฮะ สังเกตไหมฮะว่า สิ่งที่เราใบ้ว่าคำถามว่ามันเรียกว่ากล้องอะไร
มันไม่มีกระจกครับ
<laughs> นั่นแหละ เป็นภาษาอังกฤษอะไปตอบเอา
ไม่มีกระจก
นี่ฮะเปิดมาเนี่ยมีชิปรับภาพเห็นอยู่ข้างในเลย
เนี่ย ไม่มีกระจกกระจกนี่ภาษาอังกฤษว่า mirror
Mirror ไม่มีก็ lens นะฮะถ้าอยากจะตอบถูกลองเอาคำว่า mirror กับ lens มารวมกันดู
พี่หลาม
อาจจะเป็นคำตอบที่ถูกก็ได้
มันใบเยอะไปเปล่า
นะฮะ
ใบเยอะไปแล้ว
คุณใบ้ในขณะนี้ผมก็ช่วยส่งเสริมให้ครับ
ขนาดนั้นเลยทีเดียว
<laughs> นะฮะ
นะที่ใบเยอะขนาดนี้เพราะว่าตอนนี้รายการ IT Presentation ของเราก็ดำเนินมาจนถึงช่วงท้ายๆของซีรีส์แล้ว
ฮะ อันนี้เขาเรียกว่าสุดโค้งสุดท้ายเดี๋ยวจะเข้าสู่ทางตรงสุดท้ายแล้วก็เข้าเส้นชัยละ
ผมอยากถามพี่หลามหน่อย
ครับ
ตอนหน้าตอนที่18 เราดูกันมา17ตอนแล้วผมว่ามันก็หมดแล้วล่ะ
ฮะ หมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้วล่ะ
ไม่มีอะไรจะสอนแล้วนะ
เหลือแต่ยังไม่ได้ไป
งั้นหดเหลือ 17ได้ไหมฮะ
ไม่ <laughs> มันหมดแล้วล่ะ ยังไม่ได้ทำอย่างเดียวอ่ะ
อะไรครับ
คือไปจับมือท่านผู้ชมทำอ่ะ
โอ้
อันนี้ก็คือไกด์กันเต็มที่แล้วล่ะ
ฮะ
ตอนหน้าจะมีเรื่องอะไรมาสอนอีก
ตอนหน้าเราก็จะเป็นเกาเหลารวมมิตรครับ เล่าให้ฟังว่าทบทวนเป็นบทสรุปเวลาเราจะปิดคอร์สอะไรสักอย่างนี้เราต้องสรุปสักนิดหนึ่ง
ครับ
ว่าตั้งแต่ตอน1ถึงตอนที่18เนี่ยเราสอนอะไรคุณบ้าง
งั้นก็เป็นความจำเป็นที่ควรจะต้องดูตอนหน้า
ครับผม
หรือถ้าไม่อยากจะดูตอนหน้านะครับก็แนะนำว่าให้เอาตอนที่1ถึงตอนที่7มาดูย้อนอีกที
ครับ ดูแบบเต็มๆ
ครับผม
ก็จะมีค่าเท่ากับตอนที่18นั่นเอง
ดีเลยนะรายการนี้นะครับจัดโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษานะครับกระทรวงศึกษาธิการนะครับก็แน่นอนว่าส่งอีเมลมาหาเราได้ที่ itpresent@hotmail.com ติชมได้นะครับแล้วก็ในส่วนของจดหมายนะครับส่งมาที่ศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษาถนนศรีอยุธยาเขตราชเทวีกรุงเทพ10400ส่งมาเลยนะครับ
ฮะ ครับ ฮะ ทำไมเราถึงต้องบอกที่อยู่ให้ส่งจดหมายทราบไหมฮะ เพราะว่าผู้ชมบางท่านเนี่ยเชื่อไหมฮะทุกวันนี้คนการอินเทอร์เน็ตหรือว่าระบบการศึกษาของคนไทยเนี่ย
ครับครับ ครับ
ยังไปไม่ทั่วถึงนะฮะ
ฮะ
บางทียังมีผู้ชมบางคนอาจจะได้ชม เทปบันทึกภาพรายการนี้
อืม
เสร็จแล้วเนี่ยยังไม่มีอีเมล
อืม
เลยต้องให้ที่อยู่ไปครับส่งจดหมายมาได้
อ๋อ
นะฮะแล้วเราก็จะเขียน www.hotmail.com กลับไปในจดหมายที่เราตอบกลับไป
<chuckles>
เพื่อที่ว่าคุณจะได้รู้ว่าเข้าตามนี้แล้วมันจะมีอีเมลฟรีใช้นะ
อย่างนั้นเลย
อย่างนั้นเลยฮะ
แต่ตอนนี้มีนโยบายบรอดแบนด์แห่งชาติของกระทรวง ICT
บรอดแบนด์แห่งชาตินี้เขาจะทำอะไรให้เกิดขึ้นครับ
เขาต้องการทำให้อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงเนี่ยบรอดแบนด์คืออินเทอร์เน็ตความเร็วสูงไง
ฮะ ถูกต้อง
ต้องไปให้ทั่วทุกล่าเลยในประเทศไทยเนี่ยชนบทต้องใช้ได้
ไปถึงทุ่งนาป่าเขียวเลย
ถูกต้องเป็นอย่างนั้นเลยนะแต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับการมาของ โทรศัพท์มือถือยุคที่ 3 หรือ 3G
ฮะ
ก็จะช่วยเรื่องทำให้อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงถึงท้องถิ่นเร็วขึ้นเพราะว่าโทรศัพท์มือถือมันเป็นสัญญาณทางอากาศใช่ไหม
ใช่ มันลอยไปตามอากาศ
มันไม่ต้องลากสายเพียงแต่มันเอาเสาไปตั้งเป็นเสาใหญ่ๆแล้วก็กระจายสัญญาณออกมาเหมือนคลื่นมือถืออ่ะ
นะ ถ้าจะเอาอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงจากบ้านไปเนี่ยมันต้องใช้สายโทรศัพท์
อืม อืม
เครือข่ายโทรศัพท์ก็ต้องเดินไปถึงเส้นทางในชนบทต่างๆ
ใช่และยิ่ง
ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องยาก
เทคโนโลยีบรอดแบนด์เนี่ยหนึ่งในนั้นก็คือ ADSL เนี่ยย่อมาจาก
ครับ
Asymmetric Digital Subscriber Line นะครับ
ฮะ
มันเป็นเทคโนโลยีที่มันยังมีข้อจำกัดเล็กน้อยในเรื่องของระยะทาง
ใช่
คือถ้าชุมสายใกล้บ้านท่านเนี่ย
ฮะ
มันดันไม่ใกล้มันดันไกลเกิน5กิโลเมตรเนี่ย
ครับ ฮะ
สัญญาณอินเทอร์เน็ตแทนที่จะได้รับเต็มๆ6เมก8เมก10เมก
ครับ
จะถอยลดลงลดลงเรื่อยๆตามความไกลของสายเขาเรียกว่าเป็นการ
ใช่
เขาเรียกว่าอินเทอร์เน็ตลดทอนตามความยาวของระยะทาง ซึ่งตรงนี้ไม่ดีไม่ดี
นะฮะ ตรงนี้แหละที่จะทำให้เป็นอุปสรรคของโครงการบรอดแบนด์แห่งชาติเนี่ยมันจะทำได้ยาก
อืม
มันจะเดินสายโทรศัพท์ไปตามทุ่งนาเนี่ยโอ้โหกิ่งอำเภอโพนพิสัยหมู่บ้านอะไร
อืม อืม วารินชำราบอะไรอย่างงี้โอ้โห
ไปยาก
ครับผม
ฉะนั้นเราต้องช่วยกันผลักดันให้ได้ 3G เร็วๆนี้
นะแต่ว่าอันนี้ก็เป็นหนึ่งในความตั้งใจของภาครัฐที่ต้องทำให้เกิดนะครับอินเทอร์เน็ตเป็นเทคโนโลยีที่ดีนะครับก็คือทำให้เราได้เจอผู้คนทำให้คนไกลกลายมาเป็นคนใกล้
ฮะ นะฮะ น่า
แต่ในขณะเดียวกันถ้าคุณใช้มันมากเกินไปคนใกล้กลายเป็นคนไกลไม่รู้นะ นะครับก็ต้องใช้ให้เหมาะสมพอเหมาะพอควรกับระยะเวลานะครับ 1วันมี24ชั่วโมงทุกๆคนมี24ชั่วโมงเท่ากัน
ฮะ ครับ ฮะ
เราใช้24ชั่วโมงนี้สำหรับการนอน8ชั่วโมง เราใช้สำหรับการเรียนหรือการทำงานอีก8ชั่วโมง
8 8ละ8 2 16
ลองเอา8ไปหาร24สิครับหารได้กี่รอบ 8 ฉะนั้น
หารได้3รอบครับ 8 3 24
ใช้ไปแล้ว1นอนใช้อีกอันหนึ่งคือเรียนหรือทำงานเขาบอกคนเราจะเหนือกว่าคนอื่นได้อยู่ที่การเอา8ชั่วโมงที่3ไปใช้ฝึกฝนพัฒนาความสามารถของตัวเองครับ
ฮะ ครับ โอ้โห พอดีเลยครบวันพอดีเลย
คุณอย่าทำให้8ชั่วโมงที่3หายไปด้วยการเล่นเล่นแล้วก็เล่นเพียงอย่างเดียวนะครับคุณก็ต้องเอาไปพัฒนา
น่านะฮะ
ฝีมือต่างๆนะครับซึ่งแน่นอนว่าอินเทอร์เน็ตตอบโจทย์ครับคุณพัฒนางานของตัวเองคุณฝึกแต่คุณได้สนุกก็เหมือนกับการ เรียนรู้ผ่านการเล่นนั่นเอง
ครับผม
นี่นะครับอันนี้ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมบ้านเราถึงต้องมีการผลักดันเรื่องความรู้ IT คอมพิวเตอร์ต่างๆนะครับปัจจุบัน
ฮะ
IT มันไม่ใช่แค่ Information Technology แล้วมันพูดถึงตัว
ครับ
C ตรงกลางด้วย ICT ก็คือ Communication คือการติดต่อสื่อสารนะครับ
ฮะ
การสร้างไฟล์นำเสนอก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบในการติดต่อสื่อสารกับคน คุณอยากจะเล่าเรื่องให้คนได้รู้เรื่องในสิ่งที่คุณมีความรู้ คุณอยากจะถ่ายทอดประสบการณ์ตัวเอง คุณอยากจะ ให้ทฤษฎีเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างกับคนรอบตัว คุณต้องใช้การนำเสนอผ่านไฟล์
ฮะ
Presentation นะครับแน่
ครับผม
พูดกันมาขนาดนี้แล้วผมเชื่อว่าท่านผู้ชมที่ติดตามรายการมาเป็นประจำนะครับ คงอยากที่จะ ร่วมปฏิสัมพันธ์ไปกับเรานะครับ อย่าลืมว่าส่งอีเมลมาคุยกันได้นะครับ ที่ itpresent@hotmail.com มีทีมงาน
ครับผม
ETV รอคุณอยู่ และสถานีนี้ก็ออกอากาศทั่วเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น satellite นะครับ สถานีดาวเทียมต่างๆ ไทยคม 5 ในขึ้นอยู่แล้ว
ครับ
True Vision นะครับ ช่องนี้เลย 180 นี่นะครับ รวมไปถึง
โอ้
DTV 64 ก็ดูกันได้ แถมดูผ่าน VCD อีก
นั่น
ผมเชื่อว่าปีนี้เราบันทึกเทปมาในปี 2011 แต่ในอีก
ครับ
5 ปี 10 ปีก็ยังมีคนดู VCD แผ่นนี้อยู่
ผลงานเรายังอยู่
ถูกต้องครับ
เราจะไม่บูดไม่เน่าไม่แก่ไม่บุบสลายเลย
ขนาดนั้นเดียว
อยู่สอน PowerPoint หรือ Presentation คุณไปตลอดกาล <laughs>
อ้าวหมดเวลาแล้วครับ เจอกันใหม่วันสัปดาห์หน้านะครับกับตอนสุดท้ายนั่นคือตอนที่
ครับผม ครับผม
18 นะฮะสรุปทุกเรื่องเกี่ยวกับ IT Presentation ผมหนุ่ยพงศ์สุขครับ
ผมพี่หลาม จิ๊กโก๋ไอที
ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Short Click ย่อความกันหน่อยครับว่าในตอนที่ 17 ของ IT Presentation มีอะไรน่าสนใจกันบ้าง
เราอยากจะบอกคุณว่าถ้าหากคุณอยากจะทำ Presentation โดยที่ไม่ต้องใช้โปรแกรม PowerPoint 2010 นะครับก็มีวิธีอื่นให้คุณได้ใช้ด้วยเช่นกันไปใช้บริการดีๆที่มีอยู่บนเว็บครับเว็บแรกก็คือ tripwow.tripadvisor.com
นี่ใส่ภาพเข้าไปได้เต็มเหนียวเลย
เว็บ อันนี้เน้นแนว Picture Slideshow
แล้วก็เกี่ยวข้องกับเรื่องภาพความประทับใจจากการท่องเที่ยวด้วยนะครับ
แต่ถ้าทำสไลด์แบบเป็นเรื่องเป็นราวนะครับแนะนำอีกเว็บหนึ่งครับชื่อว่า sliderocket.com ครับ
นี่เว็บไซต์นี้ก็จะมีเครื่องมือทำให้คุณได้สร้างภาพ Presentation แบบหวือหวาพอสมควร
นะครับเว็บที่3ครับถ้าหากคุณมีสไลด์หรือว่ามีรูปภาพอยู่แล้วอยากจะทำให้สไลด์โชว์ของคุณนั้นดูดีมีฐานะยิ่งขึ้นด้วยลูกเล่นต่างๆสวยงามนะครับ
นี่ ครับ
ไปที่ prezi.com ครับ
นี่แต่สุดท้ายจะให้มีชาติตระกูลสุดๆเลยก็ต้อง Google Doc นะครับซึ่ง Google Doc นี้ออกขึ้นมาทำงานในรูปแบบของเว็บแอปนะครับก็คือไม่ต้องติดตั้งโปรแกรมลงไป
นั่น ฮะ
เข้าไปในหน้าเว็บของ Gmail นะ Gmail คือโปรแกรมอีเมลฟรีของ
ครับ
Google
ครับ
พอคลิกเข้าไปปั๊บมี Document อยู่นั่นแหละครับคุณสามารถสร้างไฟล์ Presentation ได้เหมือนกัน
ได้
ไม่ต้องพึ่ง Microsoft PowerPoint 2010 แต่จะให้ดีมันก็ยังมีประสิทธิภาพที่ดีที่สุดอยู่ในเรื่องของการจัดการไฟล์ Presentation นะครับ
ครับหนึ่งเนี่ยก่อนที่เราจะทำ Presentation เป็นเนี่ยเราจะต้องเรียนรู้ซะก่อนว่า Presentation คืออะไร คือเราต้องรู้ความหมายประเภทชนิดของมันอย่างแท้จริง
ครับฮะ
เริ่มต้นตั้งแต่ Presentation ที่ดีนะครับจะต้องมีการจัดหน้าที่ดูโปร่งสบายตา
ครับ อืม
นะฮะ การเลือกตัวอักษร การใส่ข้อความไม่ควรจะใส่ข้อความลงไปเยอะ ตอนที่2เนี่ยเราบอกวิธีไหนควรทำ <coughs> วิธีไหนไม่ควรทำด้วย
คุณตั้งโปรเจกต์ทำงานแน่นอนต้องมีคณะทำงานนะครับโปรแกรมมันเปิดเสรีและเอื้อให้กับคอนเซปต์นี้นะครับการทำงานเป็นหมู่คณะ
ครับ
คุณเปิด power point จากหลาย ๆ เครื่องที่อยู่ต่างที่กัน
ครับ
แล้วก็ online เข้ามาแล้วก็สามารถที่จะมาดูไฟล์ต้นแบบที่อยู่ตรงกลางได้
ใช่ เทมเพลตก็เป็นความสำเร็จแบบสำเร็จรูป
ครับ
ชนิดหนึ่งที่ทำให้คุณสามารถทำ Presentation ได้
ถูกปกติแล้วเนี่ยหน้าขาวๆที่เปิดขึ้นในหน้าแรกนะครับเป็น
นะฮะ
blank file หลายคนก็จะ blank ตามไปด้วยคิดไม่ออกเลยไม่รู้จะวางยังไงดีเทมเพลตช่วยท่านได้นะฮะ
ครับ คือจะ